จะรู้ได้ยังไงว่าได้สมาธิ ผู้เจ้าบอกว่า ต้องละ อารมณ์ อกุศลได้ อกุศลคืออะไรเช่นกามพยาบาทเบียดเบียนสามอันนี้ โยมนั่งสมาธิรู้ลมแล้วกามพยาบาทเบียดเบียนไม่เกิดขึ้นเลย หรือนิวรณ์ห้าไม่เกิดขึ้น กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนอุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเลไม่เกิดขึ้นใช้ได้ละ แล้วโยมเกิดปีติเกิดความสุข นะมีวิตกวิจารใคร่ครวญในธรรมะ เกิดปีติเกิดความสุขขึ้นมานี่เรียกว่าปฐมฌาน แค่นี้เอง นะ ทำเท่านี้โยมตั้งจิตปรารถนาอะไรเดี๋ยวจะได้ และปัญญาจะมาด้วย